สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าก็พาทุกท่านมาชมบ้านในโครงการติดทะเลกันอีกเช่นเคยนะคะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่บางแสนชลบุรีนี้เองค่ะ ขับรถไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้ว ซึ่งโครงการนี้นะคะก็จะเป็นโครงการเดียวในบางแสนเลยที่มีหาดส่วนตัวทอดยาวกว่า เจ็ดร้อย เมตรแบบนี้ ก็จะเป็นบรรยากาศในคลิปที่ทุกท่านได้ชมกันเลยนะคะ เป็นทะเลที่สวยงามมากๆ และช่วงนี้บางแสนน้ำใสมากๆค่ะ โดยหาดตรงนี้นะคะจะเป็นหาดส่วนตัวของโครงการลูกบ้านสามารถลงเล่นน้ำได้เลย ซึ่งบ้านที่ฟ้าจะขายวันนี้นะคะ สามารถเดินลงหาดตรงนี้ได้เลยเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเอง และที่สำคัญก็คือหลังนี้ขายถูกสุดในโครงการค่ะ เพียงแค่ แปดล้านห้าเท่านั้น หลังอื่นท้าให้เช็คตลาดเลยนะคะว่าไม่ต่ำกว่า สิบสอง ล้านแน่นอน ซึ่งตัวบ้านก็จะมีเนื้อที่อยู่ที่ หกสิบสี่ ตารางวานะคะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำด้วยกัน ซึ่งบ้านหลังนี้เจ้าของซื้อไว้ก็ไม่เคยเข้าอยู่ค่ะ ก็เลยจะเป็นบ้านเปล่าแบบนี้นะคะ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ลูกค้าซื้อไปก็สามารถ built-in เพิ่มหรือว่าลงเฟอร์นิเจอร์เพิ่มได้ตามใจชอบเลยค่ะ และที่สำคัญหลังนี้นะคะ มีพื้นที่รอบบ้านด้วยค่ะ เป็นสวนสนามหญ้าสีเขียวแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีน้องหมาน้องแมวหรือว่าชอบปลูกต้นไม้นะคะ หลังนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆค่ะ ถ้าท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านที่อยู่ใกล้ทะเลแบบว่าเดินลงเล่นน้ำได้เลยหลังนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่างบไม่ถึง สิบ ล้านก็ซื้อได้แล้ว ถ้าสนใจนะคะก็สามารถนัดชมบ้านจริงได้เลยค่ะ โดยโทรนัดฟ้าดังเบอร์ที่แนบด้านล่างหรือว่าแอดไลน์บ้านดีๆชลบุรีได้เลยค่ะ